เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยปัญหาอาการบาดเจ็บของนักเตะในแดนกลางของทีมเรากันก่อนเลย กับหนึ่งในคนที่เพื่อนๆสอบถามกันเข้ามาเยอะมากที่สุดเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือในรายของทางสเตฟานไบเซติช มิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลของทีมเรานั่นเอง หลังจากเขาได้รับบาดเจ็บต้องพักยาวมาตั้งแต่เมื่อฤดูกาลที่แล้ว และหายหน้าจากทีมของเราไปร่วมครึ่งปี เขากลับมาลงสนามได้เป็นครั้งแรกในเกมยูโรปาลีกที่เราพบกับทาง แอล เอ เอส เค Linz แต่จากนั้นก็เจออาการบาดเจ็บที่กำเริบขึ้นมาอีก และทำให้เจ้าตัวต้องพักรักษาตัวต่อ ล่าสุดทางเยอร์เก้นคล็อปนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเราก็มาอัปเดตอาการบาดเจ็บดังกล่าวของเขาและยอมรับเลยว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งก่อนที่เขาจะสามารถเลือกใช้งานดาวเตะวัย สิบแปด ปีรายนี้ได้อีกครั้ง ในเบื้องต้นมันก็เป็นที่คาดหมายกันว่าเร็วที่สุดที่เราจะได้เห็นเขากลับมาคืนสนามช่วยทีมอีกครั้งก็ต้องเป็นช่วงหลังพักเบรกทีมชาติในเดือนนี้ สิ่งที่น่าเป็นกังวลใจสำหรับผมก็คือปัญหาอาการบาดเจ็บของทางสเตฟานไบเซติชนะ ครอปกล่าว เพราะเขาเองก็เพิ่งจะหายกลับมาจากอาการบาดเจ็บที่ทำให้เขาต้องพักยาวไป จากนั้นเขากลับมาลงเล่นได้เพียงแค่ไม่กี่นาทีแล้วเขาก็รู้สึกถึงอะไรบางอย่างขึ้นมาอีกมันเป็นเรื่องที่สามารถเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับนักเตะที่ต้องพักยาวมานานขนาดนั้น ผมเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาจะสามารถกลับมาลงสนามช่วยทีมของเราได้อีกครั้งเป็นเมื่อใดกันแต่สิ่งที่มันชัดเจนเลยก็คือเราจะไม่มีการกดดันให้เขารีบกลับมาคืนสนามก่อนที่มันควรจะเป็น หากเขาสามารถกลับมาลงสนามให้กับทีมของเราได้ในช่วงหลังพักเบรกทีมชาตินั่นก็คงจะเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมไปเลยนะแต่เราจะได้เห็นกันผมเองก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเรื่องต่างๆมันจะออกมาในทิศทางที่ดี ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับการอัปเดตอาการบาดเจ็บของนักเตะภายในทีมของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ยังคงอยู่กับประเด็นนี้อีกเช่นเดียวกันแต่ขยับมาดูสถานการณ์ของทางตีอาโก อัคคันทารามิดฟิลด์มากประสบการณ์ของทีมเรากันบ้าง เมื่อเขาเองยังไม่ได้กลับมาลงสนามช่วยทีมของเยอร์เก้นคล็อปเลยแม้แต่นาทีเดียวนับตั้งแต่ออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่นี้เป็นต้นมาหลังจากเจ้าตัวเข้ารับการผ่าตัดเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บเรื้อรังที่บริเวณสะโพกตั้งแต่เมื่อช่วงซัมเมอร์และไม่ได้มีส่วนร่วมใดๆกับการฝึกซ้อมและการลงสนามในการทัวร์ช่วงปรีซีซั่นกับทีมด้วย ล่าสุดตัวของครอปเองก็ออกมายอมรับว่าสาเหตุที่จนถึงป่านนี้เรายังไม่ได้เห็นติอาโก้กลับมาลงสนามก็เป็นเพราะว่าเขามีอาการบาดเจ็บซ้ำไปอีกและสิ่งที่น่าแปลกใจก็คือมันไม่ใช่การเจ็บซ้ำเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นหากแต่เป็นถึงสองครั้งระหว่างช่วงเวลาการฟื้นฟูสภาพร่างกายของเขาถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่อาการบาดเจ็บซ้ำที่เดิมแบบที่เขาได้รับในช่วงการรักษาตัวก่อนหน้านี้ก็ตามที สำหรับในรายของทางตีอาโก อัลคันทาร่านั้นเขาก็ยังกลับมาลงสนามไม่ได้นะครอปกล่าว อาการบาดเจ็บของเขาก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลใจสำหรับผมเป็นอย่างมากเพราะเราเห็นเขาทรุดลงไปแล้วถึงสองครั้งสองคราด้วยกันระหว่างที่เขากำลังฟื้นฟูสภาพร่างกายของตัวเองกลับมา มันอาจจะไม่ใช่ปัญหาอาการบาดเจ็บซ้ำที่มีความร้ายแรงหรือรุนแรงอะไรแต่มันก็เพียงพอที่จะทำให้เขาชวดการกลับมาลงสนามไปอีก เห็นได้ชัดเลยว่ามันไม่ใช่อาการบาดเจ็บแบบเดิมกับในช่วงก่อนหน้านี้มันอาจจะไม่ใช่อาการบาดเจ็บแบบเดียวกันทั้งหมดแต่มันก็มีความละม้ายคล้ายคลึงกันอยู่บ้างนะ เมื่อมันเป็นเช่นนั้นผมเองก็เลยยังไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะสามารถกลับมาลงสนามช่วยทีมของเราได้เป็นช่วงไหนกันแต่ผมก็จะไม่ไปกดดันเขาเช่นเดียวกับเคสของทางสเตฟานไบเซติชนั่นแหละ สิ่งที่มีความละม้ายคล้ายคลึงกันสำหรับทั้งสองกรณีก็คือเราต้องมารอดูผลเป็นช่วงหลังพักเบรกทีมชาติว่าพวกเขาพอจะกลับมาลงเล่นได้หรือไม่นั่นยังคงเป็นหมุดหมายสำหรับเราที่หวังอยากจะได้เห็นและอยากให้มันเป็น มาฟังบทสัมภาษณ์ของทางเยอร์เก้นคล็อปถึงเรื่องราวภายในทีมของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ยังคงอยู่ที่การออกมาเปิดใจของเขาอีกด้วยเช่นเดียวกันแต่ขยับมาดูในการแข่งขันนัดต่อไปของทีมเรากันบ้าง มาลิเวอร์พูลจะกลับมาลงสนามในศึกพรีเมียร์ลีกอีกครั้งด้วยโปรแกรมสำคัญในการบุกไปเยือนทางไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนที่สนามเอเม็กซ์สเตเดียมในคืนวันพรุ่งนี้ นั่นทำให้คล็อปได้ใช้โอกาสระหว่างงานแถลงข่าวก่อนเกมนัดดังกล่าวออกมากล่าวยกย่องคู่แข่งของพวกเขาเลยว่าไบรตันคือหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดของพรีเมียร์ลีกเช่นเดียวกันกับการยกเครดิตให้กับผู้จัดการทีมของพวกเขาอย่างทางโรเบโต เดแชบี้ที่เข้ามายกระดับทีมอย่างชัดเจนว่าเป็นหนึ่งในโค้ชที่ยอดเยี่ยมมากที่สุดของพรีเมียร์ลีกถึงช่วยให้พวกเขาสามารถบินสูงมาได้มากขนาดนี้ ไบรตันอาจจะเจอกับผลการแข่งขันบางนัดที่ไม่ได้เข้าทางพวกเขาแต่นั่นก็ถือเป็นสถานการณ์แบบปกติทั่วไปนะ ครอปกล่าว ต้องไม่ลืมว่าพวกเขามีการเปลี่ยนแปลงทีมค่อนข้างมาก พวกเขาเสียนักเตะระดับท็อปออกไปหลายต่อหลายคน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็ย้ายมาเล่นให้กับทีมของเรา แต่พวกเขายังคงเล่นฟุตบอลได้อย่างน่าทึ่งมาก ดังนั้นเราคาดว่าเราจะต้องเจอกับงานที่ยากในเกมนี้ นี่คือหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดของลีก พร้อมด้วยการมีหนึ่งในผู้จัดการทีมที่เก่งที่สุดอีกด้วย พวกเขาได้พัฒนาทีมขึ้นมาอย่างก้าวกระโดด และแสดงให้เห็นถึงความคงเส้นคงวาเป็นอย่างยิ่ง พวกเขามีการเปลี่ยนแปลงตัวกุนซือจากทางกรัมพอตเตอร์มาเป็นโรแบร์โตเดแชบี้ นั่นทำให้มันเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงในหลายอย่างเลยนะ มันทำให้พวกเขามีแผนการเล่นที่แตกต่างออกไปจากเดิม นักเตะที่เลือกใช้งานลงสนามก็ไม่เหมือนกัน แต่ท้ายที่สุดคุณก็ยังได้เห็นสไตล์การเล่นฟุตบอลในแบบของไบรตัน นั่นทำให้ผมให้ความเคารพพวกเขาไปมากกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วนะ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูประเด็นเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะที่ถูกพูดถึงกันมากที่สุดของทีมเราในการแข่งขันฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือในรายของทางโดมินิกโซบอสไลมิดฟิลด์ทีมชาติฮังการี หลังจากทีมของเรายอมทุ่มเงินในระดับ หกสิบ ล้านปอนด์ไปฉีกสัญญาคว้าตัวเขามาจากทางอาร์เบ ไลป์ซิกเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาโซบอสไลก็แจ้งเกิดได้อย่างเต็มตัวในทีมแอนฟิลด์ได้อย่างรวดเร็ว และเข้ามาอยู่ในหัวจิตหัวใจของบรรดาเดอะค็อปทั้งหลายจากผลงานที่ยอดเยี่ยมของเขาในสนาม เขาฉายแววให้เห็นถึงความสุดยอดตั้งแต่การลงเล่นในช่วงปรีซีซั่นเป็นต้นมา และยิ่งมีความโดดเด่นเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ในการลงสนามแต่ละนัดให้กับทีมของเรา โดยทำไปแล้ว สอง ประตูในสีเสื้อของลิเวอร์พูล ล่าสุดตามการเปิดเผยของเดฟโอซีคอปสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะ ก็ได้ทำข่าวเจาะพิเศษเกี่ยวกับตัวของดาวเตะวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้ ด้วยการเข้าไปสัมภาษณ์ทีมงานภายในสโมสรของเราเอง ผลปรากฏว่าหนึ่งในข้อมูลที่พวกเขาได้รับออกมาก็คือ ทีมงานซื้อขายนักเตะของสโมสรมีการวิเคราะห์ข้อมูลเอาไว้ตั้งแต่ก่อนซื้อตัวโซบอสไลแล้วว่าเขาจะทำผลงานได้ปังแน่ในถิ่นแอนฟิลด์ ในตอนนี้บรรดาสตาฟโค้ชที่สโมสรก็เชื่อว่านี่คือมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดของสโมสร นับตั้งแต่ที่ทางสตีเฟนเจอราร์ดอดีตกัปตันทีมระดับตำนานของเราอำลาสโมสรไปกันเลยทีเดียว นอกจากนี้พวกเขายังเห็นถึงความระม้ายคล้ายคลึงกันทั้งในเชิงของเทคนิคและความเป็นผู้นำในสนามของทั้งสองคน นี่คือจุดที่ทำให้ทีมงานของสโมสรมั่นใจเลยว่าโซบอสไลจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมสำคัญของทีมตลอดช่วงหลายปีข้างหน้า เหมือนอย่างที่ทางเจอราร์ดเองก็เคยสร้างความแตกต่างและปรากฏการณ์เอาไว้ หรือให้เรียกในอีกนัยยะหนึ่งก็คือสตาฟโค้ชของเรามั่นใจว่าท้ายที่สุดแล้วพวกเขาก็สามารถหาตัวตายตัวแทนของเจอราร์ดเจอแล้ว ไปกันต่อเลยกับอีกหนึ่งประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นกับเรื่องราวการทำหน้าที่ของ วี เอ อาร์ ที่ผิดพลาดมหันต์ในเรื่องของการสื่อสาร จนนำมาซึ่งการไม่ให้ประตูกับหลุยส์ ดีอาซในเกมกับทางไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ นั่นทำให้ทีมของเราต้องคว้ามือเปล่ากลับมาในเกมนัดดังกล่าว จนกลายมาเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักไปทั่วโลก โดยแม้แต่ตัวของเยอร์เก้นคล็อปเองก็ออกมายอมรับก่อนหน้านี้ว่าอยากจะให้มีการแข่งขันใหม่เพื่อความเป็นธรรมของทุกฝ่าย ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง Liverpool Echo สื่อวงในของสโมสรก็มีการค้นพบว่าฮาวเวิร์ด เว็บหัวหน้าผู้ตัดสินเคยมีการจัดให้มีการรีแมตช์มาแล้ว สมัยที่เขาย้ายไปทำหน้าที่เป็นหัวหน้าผู้ตัดสินที่เมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ระหว่างเกมที่ทางไมอามี่ เอฟ ซี เจอกับทางพิตสเบิร์กริเวอร์ฮาวด์ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในเกมดังกล่าวผู้ตัดสินก็ทำหน้าที่ผิดพลาดในเรื่องของประตูเช่นกัน และเมื่อมีการเรียกร้องให้มีการแข่งขันใหม่ เว็บก็ได้ตัดสินให้มันมีการรีแมตช์โดยเริ่มต้นจากการแข่งขันในนาทีที่ หกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นจุดที่เกิดประเด็นปัญหา ไม่ใช่การแข่งขันใหม่ทั้งหมด เก้าสิบ นาทีนั่นเอง แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ